พี่ศรีมาแล้วค่ะ วันนี้ไปกกต.ค่ะทุกคน ถามว่าวันนี้ไปลองพรรคไหนเหรอ แม่ จะพรรคไหนได้ ดูเหมือนตอนนี้จะมีอยู่พรรคเดียวอะนะคะ <laughs> ที่กำลังโดนกระหน่ำอยู่ในขณะนี้ กับการเสนอร่างกฎหมายยุบกอรมน นี่แค่เสนอ เสนอยังไม่ได้ยุบ แล้วร่างกฎหมายนี้จะเข้าสภาได้หรือเปล่าก่อน เพราะว่าประธานสภาเนี่ยวินิจฉัยนะคะว่าร่างกฎหมายยุบกอรมนเนี่ยมันเกี่ยวกับการเงิน มันเป็นกฎหมายการเงิน ต้องให้นายกรับรอง ซึ่งนายกก็ประกาศแล้วว่าไม่มีความคิดที่จะยุบ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่รับรองและกฎหมายก็ไม่ได้เข้าสภา แต่พี่ศรีก็ ไปร้องกกต.ยุบพรรคค่ะ คือยุบกอรมนเนี่ย มันยังมาไปไม่ถึงไหนเลย แค่ร่างเนี่ยมันยังแบบ มันเหมือนมันตั้งไข่อยู่อ่ะ มันยังไม่คลอด แต่คือนี่จะไปยื่นยุบพรรคเขาแล้วจ้า <laughs> โดยวันนี้พี่ศรีนะคะ เอ่อ ไปกกต.นะ ขอให้ตรวจสอบเอาผิดต่อพรรคการเมือง และนักการเมืองที่มีแนวคิด แค่คิดก็ผิดแล้วว่างั้นเถอะนะคะ ในการออกกฎหมายยุบกอรมน พี่ศรีบอกการยกเลิกหน่วยงานกอรมน ซึ่งเป็นหน่วยงานกลาง ในการประสานหน่วยงานทุกหน่วย รวมถึงดูแลผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ก่อตั้งมาตั้งแต่ที่มีวิกฤตพรรคคอมมิวนิสต์ และเปลี่ยนแปลงบทบาทอำนาจหน้าที่มาโดยตลอด ปัจจุบันแม้ไม่มีลัทธิคอมมิวนิสต์แล้ว แต่การแทรกซึมเข้ามาทำลายผลประโยชน์ของชาติเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในยุคสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงในการทำลายผลประโยชน์ของชาติ จึงจำเป็นจะต้องมีหน่วยงานกลางที่จะประสานงานหน่วยงานทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง แล้วก็หน่วยงานต่างๆทั้งระบบ เพื่อทำงานในการดูแลผลประโยชน์ของชาติและประชาชน ดังนั้น การที่พรรคการเมืองและนักการเมืองเนี่ยมาอ้างเหตุผลในการยกเลิกหน่วยงานด้านความมั่นคงเนี่ย องค์กรรักชาติรักแผ่นดินเห็นว่าเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง และสุ่มเสี่ยงขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบสอง ที่ระบุชัดเจนว่ารัฐเนี่ย มีหน้าที่ดูแลเรื่องความมั่นคง ผลประโยชน์ของชาติและผลประโยชน์ของประชาชน และสสทุกคนที่ผ่านการเลือกตั้งก็ต้องปฏิญาณตนในที่ประชุมสภาว่า จะปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ กฎหมายหรือเอาผลประโยชน์ของชาติ ผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยคิดอยากจะทำอะไร อยากจะแก้ไขกฎหมาย หรือยกเลิกกฎหมายอะไรก็ทำได้ตามอำเภอใจแบบนี้ไม่ได้ อืม คือมันก็ไม่ใช่ว่าอยากจะคิดทำอะไร อยากจะแก้ไขกฎหมายอะไร อยากจะเลิกกฎหมายอะไร ก็จะทำได้ตามอำเภอใจนะคะ คือ มันก็ต้องมีหลัก มีเหตุ มีผล มีกฎ มีเกณฑ์ และที่สำคัญ มันต้องมีเสียงข้างมากในสภาค่ะ ถ้าเสียงข้างมากเขาไม่เอาด้วย มันก็จะแก้ไขหรือว่ามันจะยกเลิกก็ไม่ได้นะคะ แต่พี่ศรีบอกเลยว่า นี่ทำตามอำเภอใจหรือเปล่า นี่มันเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติ มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประชาชนโดยตรง ไม่ใช่ว่ามีสสคนหนึ่ง หรือพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ถูกกอรมนแจ้งความดำเนินการเอาผิด เนื่องจากว่าไปสมรู้ร่วมคิดในการจัดกิจกรรมแบ่งแยกดินแดนที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกหก แล้วเจ็บช้ำน้ำใจ เจ็บแค้น ก็เลยออกกฎหมายยกเลิกกอรมนถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน เป็นสิ่งที่ตัวเองได้รับผลกระทบ โดยนำหน้าที่สส จะยกเลิกกฎหมาย ซึ่ง แม่ พูดแบบนี้มันกล่าวหาเขาเกินไปไหมคะเนี่ย เพราะ ว่าด้วยเหตุการณ์กิจกรรมเนี้ยที่พี่ศรียกตัวอย่างมาเนี่ย ก็ไม่ใช่แค่สสของก้าวไกลพรรคเดียวนะคะที่เขาโดนน่ะ ก็พรรคการเมืองอื่นก็โดนเหมือนกันนะ คือถ้าจะว่าไปอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ไม่เกี่ยวไหมคะ และ การที่เขาจะยุบกอรมนเนี่ยเขาพูดเรื่องนี้มาตั้งนมตั้งนานและ น่าจะเป็นหนึ่งในนโยบายของพรรคด้วยมั้งเกี่ยวกับเรื่องของการ ปฏิรูปทหาร หรือเกี่ยวกับอะไรใดๆเนี่ย ซึ่ง มันมันไม่ใช่เรื่องนี้ไหมคะ นี่ไม่รู้ว่าเขาจะถ้าเขาฟ้องหมิ่นเขาอาจจะฟ้องหมิ่นได้เลยเหมือนกันนะเนี่ยไปกล่าวหาเขาเนี่ยนะคะ แต่เอาล่ะ พี่ศรีแกก็บอกว่านี่มันเป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและพรบพรรคการเมือง ระบุชัดในมาตรา ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ว่าเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารพรรค ที่จะต้องควบคุมดูแลสสรวมถึงกรรมการบริหารพรรค ให้ปฏิบัติ ให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎหมายข้อบังคับโดยชัดแจ้ง และพฤติกรรมของนักการเมืองที่เสนอให้ยกเลิกกอรมนเนี่ย อาจจะเข้าข่ายเรื่องการทำลายระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไปขนาดนั้นเลยค่ะ มิได้ปกป้องผลประโยชน์ของชาติ อาจมีความผิดตามพรบพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง เป็นเหตุแห่งการยุบพรรคจ้า เราจะปล่อยให้นักการเมืองเหล่านี้มาทำร้ายทำลายประเทศชาติไม่ได้ ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเราจะปล่อยให้นักร้องมาทำร้ายทำลายประเทศชาติไม่ได้เหมือนกัน คือบางทีการที่ร้องอะไรเลื่อยเปื่อย แบบไม่มีเหตุไม่มีผลที่เพียงพอเนี่ย มันเป็นการทำร้ายและทำลายประเทศชาติได้เหมือนกันนะคะเนี่ยนะ เออแล้วถ้าเกิดเขาลุกกันขึ้นมาแล้วบอกว่าเราจะปล่อยไว้ไม่ได้แบบนี้ขึ้นมาทำยังไงคะ แต่พี่ศรีบอกเลยว่านี่มันมีส่วนในการกระตุ้นให้เกิดความวุ่นวายในสังคมออกมาชุมนุมประท้วงมากมาย อืม แต่บางคนอาจจะบอกว่า นี่แหละตัวที่สร้างความวุ่นวายก็เป็นได้นะคะอ่ะ แกบอกการทำลายกอรมนเป็นการทำให้สังคมอ่อนแอ หน่วยงานรัฐอ่อนแอ ซึ่งจะทำให้กลุ่มคนพวกนี้สามารถทำให้การเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยได้ประโยชน์มากขึ้นนั่นเอง เรื่องนี้เรารู้ทัน องค์กรรักชาติรักแผ่นดินจึงเอาเรื่องนี้มาร้องต่อกกต.และนายทะเบียนพรรคการเมือง ได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามพรบพรรคการเมือง เพื่อไม่ให้พรรคการเมืองที่ทำผิดเนี่ย มีที่ยืนในสังคมต่อไป อืม บางคนอาจจะบอกว่า เราจะต้องเอานักร้องเหล่านี้ออกไปให้มีที่ยืนในสังคม บางทีอะไรอะไรมันอาจจะสูงขึ้นก็ได้นะคะ ถามว่า รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ยุบกอรมนแต่จะมีการปรับเปลี่ยนการทำหน้าที่ลดกำลังคน พี่ศรีบอกเลยนั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเชิงการบริหารงาน ซึ่งเราไม่ติดใจไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่การเสนอกฎหมายยกเลิกองค์กรนี้ ไปเลยเนี่ยไม่ได้ไม่ถูกต้อง อย่าลืมว่าจะมีหน่วยงานที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับความมั่นคงอยู่แล้ว ทหารตำรวจฝ่ายปกครอง แต่การบูรณาการหน่วยงานเหล่านี้ให้มาทำงานร่วมกันเนี่ย ระบบราชการไทยไม่มี จึงจำเป็นต้องมีหน่วยงานกลางทำหน้าที่ในการประสานองค์กรเหล่านี้มาทำงานถึงจะเกิดมรรคผลเกิดประโยชน์ ถามว่าการลดกำลังพลหายไป หนึ่งพันห้าร้อย คน จะทำให้การทำหน้าที่ไม่ได้หรือเปล่า พี่ศรีบอกเลยนี่เป็นเรื่องเชิงบริหารมากกว่า ถ้าลดแล้วทำงานไม่ได้ก็จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นกันเอง เท่านั้นเองไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อ่า เห็นไหมคะ พอเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปุ๊บนะ พี่ศรีเปลี่ยนไปเลย นะ จริงๆปกติแอนว่าแกคงจะไม่เห็นด้วยไม่เห็นดีเห็นงามหรอกนะ แต่พอไม่รู้ว่าเพราะเป็นรัฐบาลหรือเพราะว่าไปอยู่กับลุงเท่านั้นแหละ พี่ศรีก็เลยไม่มีปัญหาแล้วตอนนี้นะคะ มีปัญหาแต่กับก้าวไกลพรรคเดียวเท่านั้นแหละค่ะ